สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลนะคะ อย่างที่พี่อ้อยผ่านไปผ่านมาระหว่างคุยม่วงกับหมู่หกที่เขามาก่อตั้งฟาร์มหมูขึ้นมา แล้วเขาจะเอาต้นไม้มาวางอยู่หน้าฟาร์มเนี่ย บางคนก็ถามพี่อ้อยหลาย ๆ ครั้งแล้วว่าเขาเอามาขายหรือว่าเอามาปลูกในที่ของเขา วันนี้พี่อ้อยได้เข้ามาสอบถามแล้วนะคะ ว่าพี่เขาขาย ใครสนใจที่ผ่านไปผ่านมาระหว่าง หมู่หนึ่งหมู่หกหมู่เก้าหมู่แปดที่อยู่ข้างในนะคะ มาสนใจก็มาติดต่อถามพี่เขาได้ อันนี้พี่พี่เขาบอกว่าต้นอะไรนะ
ไทรหอม
ไทรหอมกันยุงอะ
หรือหรือบางบางคนเรียกไม้ไล่ยุง
เออ ไม้ไล่ยุงอ่ะ พี่เขาบอกว่าเป็นไม้ไล่ยุง
กลิ่นหอม
กลิ่นหอม อันนี้พี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
อันนี้ยังไม่ได้ฟอร์มต้นนะเดี๋ยวรอต้องต้องต้องรอฟอร์มต้นก็อีกสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อ ยังไม่ได้ฟอร์มโอเคโอเค โอเคนะคะ
วันนี้มันติดหมดแล้ว
ยังไงก็เข้ามาสอบถามแต่พี่สนใจนะคะว่าไม้ไม้ไล่ยุงเนี่ย เราไปปลูกล้อมบ้านเราสัก
ที่ ถ้าถ้ามันพุ่มใหญ่ๆฮะแล้วถ้าเกิดมันพุ่มมันพุ่มสักขนาดนี้นะ
อืม
จบเลย
ใช่
ดีฮะ
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ พี่เขาเอามาขายนะคะ แต่ตอนนี้พี่เขาขอทำ อะไรนะ
ฟอร์มต้น
ฟอร์มต้นมันก่อน เนี่ย พี่เขาบอกฟอร์มต้นมันก่อน เนี่ยมันต้นใหญ่เหมือนกันนะอันนั้นต้นยังเล็กอยู่ แต่ตัวนี้เห็นไหมคะ ต้นใหญ่ ดูผิวเผินเหมือนต้นต้นสนเนาะ แต่ไม่ใช่ แต่น่าสนใจนะเพื่อนๆ เป็นไม้หอมไม้ไล่ยุงได้ โอ้โห มีเยอะค่ะเพื่อนๆ มีไม้ ไม้สวยงามเยอะๆเยอะๆ อันนี้ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเป็นอโศก
อโศก
อโศกอินเดีย นั่นก็เป็นเข็มเป็นโมก โมกเป็นโมกน้ำอันนี้เป็นโมกน้ำ
มีมะละกอด้วย แต่ของพี่อ้อยตายหมดแล้วมีต้นเข็ม ไม้โมก มีมีพี่เขาน่าจะทำเป็น ที่ขายต้นไม้เพื่อนๆ พี่เขาน่าจะเอามาจัดลงอีกเยอะแหละ เห็นพี่เขาทำ ไม้ไม้ไทรก็มี แต่หลักๆตอนนี้ที่เป็นไม้มงคลที่เขาฮิตกันปลูกไว้หน้าบ้านจะเป็นต้นเข็มกับ ต้นชวนดอก อะไรนะ
ดอกพุทธรักษา
ใช่ ตอนนี้คนไทยก็ กำลัง ฮิตอะไรก็ฮิตไปเป็นช่วงๆเนาะ
ที่ไทยกำลังคิดจะเป็นตัวนี้
อืมตัวนั้นอ่ะ
อันนี้ฟอร์มใหญ่ละ แต่ยังไม่ได้ตัดแต่ง
อืม
ตัดแต่งก็สักเดือน
ยังไงถ้าถ้าฟอร์มเสร็จก็น่าจะขึ้นป้ายราคาเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ไม่ต้องให้ส่วนมากอ่ะ เขาเขาเห็นแล้วเขารู้ราคาแล้วถ้าเขาสนใจเขาก็จะซื้อ จะซื้อเลยแต่ถ้าบางที ไม่รู้ แต่นั้นสวนนั้นนั้นหนูเขาให้มาแล้วสองต้น หนูชอบปลูกไม้ที่กินได้พี่
อ๋อ
<laughs> เออ
ไม้ไม้
ไม้สวยงามหนูไม่ค่อยถนัด
ไม้ผลมันต้องรอน้ำลงก่อนค่อยเอามาลง
เออ หนูว่ามะละกอหนูตายหมดเลยเรียบ
อันนี้อันนี้ซื้อมาเตรียมน้ำลด
อืม
ลุง มะละกอถ้ายังไม่ปลูก เอาออกจากถุงนะลืมบอก
ใช่ใช่
จะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันขัง มะละกอมันไม่ใช่ชอบน้ำ ไม่ใช่ปลูกตอนที่มีที่ลงอะไม่ต้องออก มะละกอไม่ชอบน้ำ
แล้วแล้วด้านหน้าในล้อมกำแพงไหมเนี่ย
ไม่ได้ล้อมครับ
ไม่ล้อม
ด้านหน้าจะวางเป็นโรงเรือนเหมือนกับที่เขาขายต้นไม้ฮะ
เออ
ตรงนี้จะเป็นร้านค้า จะเป็นค้าส่งลูกชิ้น ค้าส่งไก่ ที่นี่
อืม
ขับจะเป็นร้านขายอุปกรณ์ฟาร์มที่นี่
อืม
ข้างหน้านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเรือนต้นไม้เพราะจะไม่ให้ไปยุ่งกับฟาร์มมันจะเป็นจะเป็นโครงขึ้นโครงเหมือนกับอินโดจีนนะครับ ขึ้นเสาปูนแล้วก็ อีกทีหนึ่ง
อ๋อมีมีแผนอยู่แล้วว่ามันจะเป็น ขายอะไรอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็แนวแนวถนนก็จะเป็นเอาต้นไม้ปลูกประดับ
ใช่
ฝั่งก็คุยกับทางพ่อผู้ใหญ่ไว้ฝั่งนู้น ปลูกให้มันสวย
ใช่
เวลาใครมานี้ก็จะเห็นว่าร่มรื่นไปเลย
อืม อย่างน้อยๆก็ ฟาร์มหมูแต่ไม่ไม่ดูเหมือนฟาร์มหมู
ใช่ครับฟาร์มหมูจะมองไม่เห็นฮะ
อ่าอาจจะให้เป็นแบบที่ผ่านไปผ่านมา
ฟาร์มหมูก็ไม่เกินสามปีจะมองไม่เห็นหลังคา เพราะว่าผมจะเอาอโศกอะฮะเอาอโศกกับไทรเกาหลีนะขึ้นสามเมตร
จ้ะ
ล้อมฟาร์ม จะเห็นแต่ต้นไม้บังข้างนอก
ใช่
จะไม่เห็น เพราะว่าเราต้องการ
แต่ตอนเนี้ยเขากำลังไอ้นั่นน่ะปลูกอะพี่
เคลียร์เคลียร์เรื่องสิ่ง ฮะ
อ่าต้น
ถ้าข้างหลังไม่ตายข้างหลังนี่ก็มีอีก เป็นพันต้นนั่นแหละตายหมดเลย
แม่เอามาจากไหนเนี่ยหนูก็เพิ่งได้ยินเนี่ยนะต้นไหนเนี่ย
อันนี้เอามาจากนครนายก
ใช่
ครับ
ให้เขาลากมาให้เนาะ
ผมไม่ลากเอง
โอ้โห
ผมเอานี่ไปลากฮะ
เหรอ
ใช่ครับเอาเทรลเลอร์ไปลากเอา
แต่พี่ก็ยังมาดูแลฟาร์มนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่พอดี ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้า
แล้วแล้วแล้วสงสัยเห็นน้ำท่วมนะคงไม่มาหาซื้ออีกแล้วมั้ง
ไม่ใช่ครับตรงนี้คือเดิมทีก็
อืม รอบนอก
ผมผมเคยดูแลแถวนี้ก็เลย
อืม
อยากมาทำร้านที่นี่เพราะอุปกรณ์ฟาร์มมันที่นี่มันไม่มีเขาต้องวิ่งไปซื้อที่สิงห์บุรีที่อื่น
ใช่
ที่นี่ก็คือจะมีใกล้แล้วผมคือผมคือเขาลูกค้าไปซื้อผมที่
อืม
หน้าร้านที่ดอนทองนะคือผมจะขายไม่ผม
ทั้งทั้งอุปกรณ์ฟาร์มอาหารหมูอะไรประมาณนี้เนาะ
อ่าผมจะขายผมจะขายไม่เหมือนชาวบ้านครับผมจะขายถูกกว่า
อืม
อย่างเลอย่างอย่างลูกชิ้นผมขายเข้ากรุงเทพเนี่ยโลร้อยสี่สิบ แต่ผมขายหน้าร้านผมเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
ก็คือขายแบบถ้าเศรษฐกิจแบบนี้มันไป
ก็ดีอ่ะถ้าพี่ทำถ้าพี่ทำนะ หนูทำ YouTube น่ะ หนูอาจจะมาอ่าไลฟ์ขาย
ดีครับ
และช่องทางเขาจะสั่งที่หนูออกที่ถ่ายทำคลิปในตอนนี้หนู น้ำท่วมหนูก็ไม่มีที่จะไปถ่าย เอ๊ะลองแวะถามดีกว่าว่าต้นไม้ตรงนี้ขายหรือว่าทำอะไรอะ นึกว่า ก็คิดอยู่ว่าต้องเอามาขายแหละ ไม่เอามาปลูกคงไม่ขนาดนี้อะ
จริงๆที่ปลูกอยู่ข้างหลังครับน้ำท่วมตายหมดแล้ว
อืม นั่นแหละ
อันนี้ย้ายมาย้ายมา
ก็ แต่มันก็ดีนะพี่ที่ว่ามันมันเกิดปัญหาปีแรกที่ที่ทำให้ให้พี่ได้แก้ไข
ครับ
ทำเหมือน ของอย่างว่านะงบเนาะของหนูก็ทำคลองอ่าไส้ไก่ล้อมที่หนูแหละ แต่ว่า มันไม่สูงพอ แต่ของพี่แก้ปัญหานี่ก็คือง่ายขุดคลองไส้ไก่ล้อมเหมือง
ครับ
ให้สมให้ให้สูงกว่าตัวนี้
ใช่
ให้สูงกว่าตัวหน้าเลย เพราะน้ำปีห้าสี่ยังไงก็มาไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง จะโอ้ปีห้าสี่ถึงถึงถนนเส้นนี้วิ่งไม่ได้
ปิ่มพอดีปิ่มพอดี
ปิม ปิม ปีห้าสี่
เพราะเพราะตรงตรงที่เรายืนเนี่ยสูงกว่าถนนสูงกว่านู้นประมาณสิบห้าเซน
จ้ะ
ครับ
ยังไงก็ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมาติดต่อสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวพี่เขาขอ ทำไอ้เขาเรียกอะไรอีกอะ
ฟอร์มต้นไม้
ฟอร์มต้นไม้นะภาษาเขาเรียกฟอร์มต้นไม้คือดูแลให้มัน
จัดพุ่มจัดพุ่มจัดทรงให้มัน
จัดพุ่มจัดอะไรให้มันสวย
เพราะตอนนี้ยังยังไม่ได้แต่งมันเลย
ยังไงก็แวะมาสอบถามได้นะคะ ระหว่างเส้นทางหมู่หนึ่งกับหมู่หกนะคะ ทางผ่านฟาร์มหมูที่เกิดขึ้นมาใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ยังไงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องทาง ช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ